สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้ก็ นะครับ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ ได้ขอหุ้น SVOA เข้ามานะครับ ซึ่งเป็นหุ้นตัวแทนจำหน่ายนะครับ ตัวแทนจำหน่าย อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ พวกฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆนี้นะครับ ก็เรานะครับ สามารถที่จะ ดูไปพร้อมๆกันได้นะครับ ซึ่งเขานำเข้าแล้วก็มีฐานการผลิตนะครับ แล้วก็ในส่วนของหุ้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นหุ้นขนาดเล็กนะครับ Market Cap แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ล้านนะครับ แต่ว่าเข้ามาในตลาดเนี่ยยาวนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบหก กันยา สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ปัจจุบันนี้ก็ สามสิบสอง ปีละนะครับ สามสิบสอง ปีนี่ถือว่า เก๋าพอสมควรเลยนะครับ ที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์มานะครับ ราคาพา สิบ บาทนะครับ ตอนนั้นแล้วก็ ไอ พี โอ เข้ามาก็ แปดสิบห้า บาทนะครับ แปดสิบห้า บาท ก็ถือว่าประมาณ เจ็ด นะครับ ประมาณ เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สำหรับ เจ็ดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่เป็นผู้ก่อการนะครับ เอากำไรตอนนั้นนะครับ สามสิบ กว่าปีเนี่ยเครื่องคอมเครื่องอะไรต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับ ก็ขายได้ เจ็ดแปด เท่านะครับ ถามว่ามันยังอยู่ในเทรนด์ไหมในสมัยนั้นก็คือมันช่วงใหม่ๆอยู่อย่างเงี้ยนะครับ อาจจะในประเทศไทยนะครับ ก็เลยขายได้ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ หนึ่งต่อแปด คราวนี้ก็อะไรที่มันเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต หรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆนี่ก็นะครับค่อนข้างจะแพงนะครับ ปัจจุบันนะครับแตกพามาเหลือ หนึ่ง บาทเนี่ยนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปหา ไอ พี โอ ก็เอาเอาหาร สิบนี่ก็จะอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบ สตางค์ต่อต่อหุ้นนะครับ ถ้าเราเอากลับไปที่พา สิบ บาทนี่ก็จะอยู่ที่ แปดสิบห้า นะครับ อันเนี้ยณ เวลานะครับราคาปัจจุบันเนี้ยนะครับ เดือนตุลาคมวันที่ แปดเนี่ยนะครับ เหลือ หนึ่งบาทสามสิบเก้า นะครับวันเนี้ยนะครับปิดตลาด หนึ่งบาทสามสิบเก้า นะครับ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับ จาก แปดบาทห้าสิบ ก็ลงมาเหลือ หนึ่งบาทสามสิบเก้า นะครับ ส่วนหนึ่งก็คือมันไม่ได้มี น้อยเจ้านะครับ มันมีเยอะ มันมีหลายเจ้าอะไรเนี่ยนะครับ แล้วคราวนี้เวลาเราดูจากตัวเลขตรงนี้แล้ว มันก็นะครับราคาร่วงลงมาเยอะมันก็สมเหตุสมผลนะครับ ส่วนหนึ่งก็คือกำไรที่กิจการทำได้นะครับ มันมันค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ น้อยมากๆเลยนะครับเมื่อเทียบกับมูลค่ากิจการนะครับ มูลค่ากิจการเมื่อเทียบกับกำไรที่ทำได้เนี่ย ยี่สิบเอ็ด เท่ากว่าๆนะครับ ถือว่าเป็นเป็นหุ้นที่แพงนะครับ อันเนี้ยกรอบราคานะครับ High Low ห้าสิบสอง week นะครับ หนึ่งบาทเจ็ดสิบสี่ นะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็คือ เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ จาก เก้าสิบเอ็ด สตางค์เนี่ยขึ้นมาที่ บาทสามสิบเก้าเนี่ยนะครับ มันก็บวกขึ้นมาประมาณ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ปรับตัวขึ้นมาจากราคาต่ำสุดนะครับ ในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์นี้ก็บวกกลับขึ้นมา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ อันนี้ก็ พี อี เห็นไหมครับ ยี่สิบสี่ เท่านะครับ ยี่สิบสี่ เท่าหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าถ้าบริษัทนี้นะครับยังทำกำไรได้เท่านี้นะครับ อ่าก็จะใช้ระยะเวลานะครับ ยี่สิบสี่ ปีโดยประมาณนะครับ พูดง่ายๆก็คือ ยี่สิบสี่ ปีนะครับ เงินที่เราลงทุนไปมันจะกลายเป็น สอง เท่านะครับ รวมทุนด้วยนะครับ ก็คือเป็นกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่า ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยถามว่าถ้าเราเอา หนึ่งร้อย นะครับ ตั้งแล้วหารด้วย ยี่สิบสี่ เนี่ย มันมันจะเหลือเท่าไหร่ มันจะเหลือสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าบริษัทเขาทำกำไรได้นะครับ แล้วเขาจะเอามาจ่ายปันผลเราถึงไหมปีหนึ่ง สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ต้องคิดนะครับ ในส่วนของมูลค่านะครับ ตามบัญชีเนี่ย เมื่อเทียบกับราคาหุ้นเนี่ยครับ มีส่วนลด สี่สิบเก้า นะครับ ส่วนหนึ่งก็อย่างที่เราดูจากตรงนี้ก็คือบริษัททำกำไรได้ไม่ดีนะครับ มันมันจึงมีการลดราคาลงมา อันนี้ก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวเลขอื่นๆนะครับ ประกอบการพิจารณานะครับ อย่างเพื่อนๆดูนะครับ เขาจ่ายปันผลอยู่ราวเนี้ยนะครับ สี่สตางค์ ห้าสตางค์ หกมั่ง เจ็ดมั่ง แล้วแต่ผลประกอบการนะครับ อย่างถ้าเราคำนวณจาก ห้า สตางค์ต่อหุ้นเนี่ยนะครับ ห้า สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ณ ราคาปัจจุบันเนี่ย บาท สามสิบเก้า เนี่ย เขาจะจ่ายปันผลที่เท่าไหร่ เขาจ่ายปันผลอยู่ที่ สาม สามจุดหก นะครับ ตีไว้ง่ายๆเลยก็คือ สามจุดหก สามจุดหก นี่มันก็จะได้ปันผลจริงๆก็ประมาณสัก สามจุดสอง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ ก็สูสีกับเงินเฟ้อเลยนะครับ ถ้าอัตราปกติเงินเฟ้อก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าลงทุนตัวนี้ไปก็แค่เสมอกับเงินเฟ้อนะครับ ถ้ามุ่งเน้นที่จะรับปันผลอย่างนี้นะครับ คราวนี้ในส่วนของตัวเลขอื่นๆที่น่าสนใจก็บริษัทนะครับ มีเงินสดอยู่ในมือใน สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับ ในส่วนของเงินเบิกเกินบัญชีมีไหมนะครับ เงินเบิกเกินบัญชีเนี่ย สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ล้าน อันนี้คือหนี้สินระยะสั้นนะครับ ดอกเบี้ยมันจะแพงกว่าหนี้สินระยะยาวนะครับ เจ้าหนี้การค้า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านนะครับ หนี้สินระยะยาว สามสิบเจ็ด ล้านนะครับ รวมหนี้สินหมุนเวียนนะครับ รวมหนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ ห้าพัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านนะครับอ่าอันนี้เมื่อเทียบกับส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับแล้วก็ลูกหนี้ ลูกหนี้ก็เยอะนะครับลูกหนี้เยอะบวมขึ้นมาจากปีก่อนนะครับ ปีก่อนหกเดือนนี่อยู่ที่ สองพันหนึ่ง นะครับ ปีนี้ สองพันเจ็ด นะครับไม่รู้ว่าเก็บหนี้ได้ง่ายหรือยากถ้าจากตรงนี้ก็อาจจะเป็นการหมักหมมอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับในส่วนของหนี้สินรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านนะครับส่วนของผู้ถือหุ้นอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ล้านนะครับอันนี้ก็ถ้าเราดูเทียบจากหนี้สินนะครับกับส่วนของผู้ถือหุ้นก็ถือว่าอยู่ที่ราวๆประมาณสักสองเท่านะครับสองเท่านิดก็ถือว่า ถ้าเราไปดูในส่วนของงบดุลนะครับเมื่อกี้นะครับก็คือเห็นไหมครับ เขาก็เอาตัวรอดไปในแต่ละปีแต่ละปีเพราะว่าในส่วนของการ ใช้นะครับสภาพคล่องนะอาจจะไม่ต้องการมากอะไรนะครับเพราะว่ามันมีตัวช่วยอยู่ก็คืออาจจะนำมาจากเจ้าหนี้การค้ามาขายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอพอขายได้แล้วนะครับ ก็ กินกำไรส่วนต่างจากการขายคอมพิวเตอร์พวกฮาร์ดแวร์อะไรต่างๆเสร็จแล้วอันไหนที่ขายไม่ได้ก็ส่งคืนเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าพวกเจ้าหนี้การค้าบางอย่างเนี่ยถ้ามีอำนาจต่อรองสูงก็สามารถส่งคืนได้นะครับอันนี้ก็อยู่ที่สัญญากันแหละในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินปีปัจจุบันก็อยู่ที่ สอง สองจุดหนึ่งสี่ นะครับก็หนี้สินเยอะอยู่ ตัวที่มาเป็นตัวช่วยในส่วนของสุขภาพบริษัทนะครับที่เราดูเมื่อกี้ นะครับก็คืองบดุลหรือฐานะทางการเงินของบริษัทเนี่ยเราดูนะครับสภาพคล่องแค่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับก็ถือว่าน้อยอยู่นะครับอันนี้ค่อนข้างจะสูงนะครับนี่ค่อนข้างจะสูงแต่ตัวช่วยก็คือวงจรเงินสด เงินไหลเข้าสู่กิจการเนี่ยใช้ระยะเวลาไม่นานนะครับสามวันเห็นไหมครับห้าวันอย่างเงี้ยนะครับแต่กว่าเงินจะไหลออกจากบริษัทเนี่ยนะครับ เป็นสิบเท่านะครับอย่างเนี้ยห้าสิบสามวันห้าสิบสี่ ห้าสิบหก หกสิบสองวันเนี่ยประมาณสอง หกสิบสองก็ประมาณสองเดือนอย่างนี้นะครับถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้ก็นะครับมีอำนาจต่อรองนะครับในเชิงที่เจ้าหนี้การค้านะครับเออนำสินค้าจากเจ้าหนี้การค้ามานะครับหรือว่าเอามาทำให้เกิดกำไรก่อนนะครับแล้วค่อยเอาเงินไปชำระหนี้อย่างนี้นะครับอันนี้ถ้าเราดูจากตัวเลขตรงนี้นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของสภาพคล่องนะครับแล้วก็หมุนไปได้อยู่นะครับแต่ว่าติติงตรงนี้ก็คือในส่วนของหนี้สินนะครับหนี้สินมันบวมขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของงบกระแสเงินสดนะครับบริษัทกิจการทำธุรกิจแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับมีรายได้เข้ากระเป๋าไหมนะครับปีหกห้าเนี่ยนะครับรายได้เข้ากระเป๋านี่เยอะนะครับเจ็ดร้อยนะครับสามสิบเจ็ดล้านแต่ปีหกหกปีหกเจ็ดเนี่ยนะครับติดลบสองปีซ้อนเลยอย่างเงี้ยนะครับปีหกแปดก็ติดลบอีกนะครับอันนี้ก็ พูดง่ายๆก็คืองบไม่งบกระแสเงินสดเนี่ยที่ไปสนับสนุนวงจรเงินสดแล้วก็มาสนับสนุนสุขภาพหุ้นนะครับสุขภาพบริษัทหรืองบดุลหรืองบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ย มันมันไม่ work เท่าไหร่นะครับบริษัททำธุรกิจแล้วนะครับ ไม่ค่อยนะครับพูดง่ายๆก็คือจาก ดูจากสามปีเนี่ยนะครับแนวโน้มเนี่ยนะครับสามปีหลังเนี่ยคือติดลบหก หก หก เจ็ด หก แปดเห็นไหมครับมันมันมันติดลบสามปีติดอย่างนี้อันนี้คือใช้ไม่ได้ละนะครับฝีมือไม่ถึงนะครับในส่วนของปีหกหกเห็นไหมครับก่อนนี่ปีหกเจ็ดก็ก่อนนี่ปีหกแปดก็ก่อนนี่เห็นไหมครับก่อก่อนนี่นี่สามปีซ้อนเลยนะครับมันไม่ทำให้หนี้หนึ่งเท่ากว่าๆขึ้นมาเป็นสองเท่ากว่าๆได้ยังไงนะครับตรงจุดนี้ก็คือรายได้เข้า กระเป๋าหรือเข้าบริษัทเนี่ยมันมันไม่มีเลยนะครับในสามปีเนี้ยนะครับอ่าสามปีเนี่ยถ้าเราดูเราตรวจสอบอย่างนี้เราก็จะได้มั่นใจว่าหุ้นตัวไหนนะครับถ้าผู้บริหารดีเราอาจจะให้โอกาสอีกสักปีสองปีแต่ถ้าผู้บริหารแย่เนี่ยผู้ผู้บริหารขาดความซื่อสัตย์อย่างเงี้ยนะครับเรานะครับดูแล้วงบการเงินติดลบสามปีเนี่ยนะครับก็ไม่ไม่ไม่น่าสนใจละนะครับอาจจะเป็นในส่วนของนะครับ ตัวที่เราอาจจะเอาไว้พิจารณานะครับหรือว่าทดสอบทดลองอย่างอื่นไปนะครับเราดูในส่วนของ รายได้ของบริษัทนะครับ แปดพันเจ็ดร้อย เจ็ดพัน นะครับ เก้าพัน แปดพัน กว่านะครับรายได้นะครับที่เข้าสู่บริษัทก็ เจ็ดแปดพัน ล้านนะครับอ่าประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณนี้ไม่ไม่โตเลยนะครับไม่โตเลย แล้วในส่วนของอ่าต้นทุนค่าใช้จ่ายก็จะประมาณนี้นะครับต้นทุนค่าใช้จ่ายก็สูงอยู่นะครับต้นทุนค่าใช้จ่ายสูงนั่นเองนะครับแล้วก็กำไรสุทธินะครับ ลดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับปีหกสี่เนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าล้านปีหกห้าเหลือหนึ่งร้อยสามสิบหกล้านปีหกหกเนี่ยเหลือหนึ่งร้อยเก้าล้านเองนะครับปีหกเจ็ดหนักเลยนะครับเหลือยี่สิบห้าล้านนะครับทั้งนั้นที่รายได้เนี่ยมากกว่าปีหกห้าอีกนะครับรายได้ปีหกห้า เจ็ดพัน กว่าล้าน นะครับปีหกเจ็ดเนี่ย แปดพัน กว่าล้านนะครับแต่กำไรสุทธิเนี่ยหายไปเยอะเลยนะครับ ตรงนี้ก็มันก็สะท้อนย้อนกลับไปที่เราต้องพิจารณาฝีมือผู้บริหารละว่าเอ๊ะเขาเขามีฝีมือไหมอย่างเงี้ยนะครับตรงจุดนี้ก็ อาร์ โอ อี สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นเนี่ยถือว่าตกเกณฑ์มาตรฐานไปนะครับผู้บริหารไม่มีฝีมือนะครับที่สร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนะครับ ดูยังไงก็ดูจากตรงนี้นะครับส่วนของผู้ถือหุ้นเนี่ยมันไม่ค่อยเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะครับในในกรอบสามปีนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย ลดลงปีหนึ่งแล้วก็เพิ่มขึ้นมา สองพันห้าสิบ อย่างนี้นะครับก็ไม่ได้ขยับมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของหุ้นตัวนี้ความรู้ความสามารถของผู้บริหารตกนะครับสอบตกเนี่ยเราก็ไปดูว่าเขามีจ่ายปันผลเป็นยังไงบ้างจ่ายปันผลก็ตามผลประกอบการนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ต้นทุนในการซื้อหุ้นของแต่ละท่านด้วยนะครับ แล้วก็หุ้นเนี่ยจาก สอง บาทกว่าๆนะครับ ปัจจุบันเหลือบาทกว่าอย่างเงี้ยนะ อันนี้ก็สะท้อนอยู่ในราคาราคาหุ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ เรื่องของงบการเงินเรื่องของกำไรอะไรต่างๆสะท้อนอยู่ในราคาหุ้นนะครับ ในส่วนของหุ้นตัวเนี้ยนะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อ ห้า ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ price to book value ราคาเมื่อเทียบกับ การบันทึกบัญชีไว้เนี่ยนะครับ ถือว่าสูงสูงกว่านะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะต่ำ ต่ำกว่าอีกนะครับ ก็คือนะครับมี discount อยู่ประมาณ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นตัวเนี้ยมี discount มีส่วนลดจากมูลค่าตามบัญชี อันนี้บันทึกไว้เฉยนะครับ ถ้าใช้ผู้เชี่ยวชาญประเมินแล้วมันมันมันจะถึงไหมอย่างเงี้ยนะครับ ต้องไปหักหนี้ออกอีกอย่างเงี้ยนะครับ มันอาจจะนะครับ มันอาจจะต่ำกว่า มันอาจจะมีมูลค่าต่ำกว่านี้อีกอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็ต้องไปว่ากันตามนั้นนะครับ ถ้าดูจากงบการเงินตรงนี้นะครับ SVOA เนี่ยนะครับ ก็ ดูจากงบการเงินแล้วไม่เหมาะกับการซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับ ก็อาจจะเป็นหมวดอยู่ในหมวดของการนะครับกะเก็งกำไรไปนะครับ ในส่วนของหุ้น SVOA นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ให้พิจารณาให้ดีให้รอบคอบแล้วก็ตัดสินใจนะครับด้วยตนเองนะครับ รับผิดชอบพอร์ตการลงทุนของตนเองนะครับ มีความสุขในโลกแห่งการลงทุนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ได้ขอหุ้นตัวนี้เข้ามานะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับร่ำรวยร่ำรวยขอบคุณครับ